สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขายที่ดิน เนื้อที่ สิบหก ไร่นะครับ ที่ตั้งอยู่ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม แปลงนี้นะครับ เป็นที่นานะครับ ปรับพื้นที่แล้วนะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีที่พักให้นะครับ แปลงนี้ขายในราคาไร่ละ สี่แสนแปดหมื่น นะครับ ที่อยู่ในแหล่งชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ มีน้ำประปา มีไฟฟ้า แล้วก็มีคลองชลประทานผ่านนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลจากถนนทางหลวงมาลัยแมนนะครับ ห่างอยู่ประมาณสัก หนึ่งกิโลได้นะครับ แปลงนี้ที่ด้านหน้าติดถนน หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ครับ ที่เหมาะมากนะครับสำหรับทำบ้านพักอาศัย บ้านสวน สวนผักสวนผลไม้ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ทำบ้านพักผ่อนนะครับ ที่น้ำไม่ท่วมอากาศดีนะครับผม หรือจะทำเป็นที่จัดสรรขายยิ่งดีนะครับ ครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ดินนะครับสำหรับทำบ้านสวนทำเกษตรพอเพียงต่างๆนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่เหมาะมากครับ จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาทำสวนสวนผลไม้สวนผักนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ที่ห่างจากถนนลาดยางหมู่บ้านประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตรีวิว ข้อมูลเบื้องต้นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หากมีท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับผม ขอบคุณมากครับ